เวลาอาบน้ำนะครับหลวงตาประคำที่หลวงตาแจกสามารถถอดได้ไหมหรือต้องติดตัวตลอดเวลานะครับ
ถ้าไม่ถอดก็คงยืดไปเรื่อยๆอาบน้ำ ปกติ ประคำต้องเอาไว้เวลา สวดมนต์ ต้องใส่ เชือกร่มฮะ
เชือกล่ม
เชือกร่มนี่ อาบน้ำก็ได้ทำอะไรก็ได้
ครับ เขาบอกว่าตอนที่เขาบวชนะครับหลวงตา หลังจากที่สวดมนต์ก็มีความรู้สึกปิติมีความสุขคือเขาบวชโกนหัวนะครับเพราะว่ามันได้มีเวลาในการต่อคลื่นได้ดีนะครับรู้สึกว่ามีความสุขปลอดภัยแต่ทีนี้มันมีเหตุจำเป็นที่ต้อง มาทำงานทางโลกนะครับ ทีนี้พอกลับมาก็เลยทำตัวไม่ถูกนะครับเลยขอ คำแนะนำจากหลวงตาหน่อยครับ
ทำถูกอยู่แล้วฮะ เราทำในจิต สร้างกำลังจิตนะทำงานไปด้วยสวดไปด้วยแผ่ไปด้วยพิจารณาไปด้วยทำงานไม่พลาดนะทุก หลวงตาเคยถามหลวงพ่อนะ ผมมัวแต่สวดมนต์ผมจะทำงานทางโลกได้ไงเออเองสวดไปเถอะ โลกกับธรรมมันอยู่ด้วยกันท่านบอก
ครับ
แล้วเองจะทำงาน ปลอดภัยด้วยทำงาน มีคุณภาพด้วยท่านบอกก็จริงของท่านนะ
ครับ บางคนหน้าจอคอมโต๊ะทำงานมีรูปหลวงปู่รูปหลวงตาอะไรเต็มไปหมดนะฮะ
เวลามีปัญหานะหลวงปู่ช่วยผมด้วยนะครับประมาณนั้น
แล้วอย่างเขาถามเราสามารถเอารูปหลวงปู่หลวงตาไว้ในหน้าจอมือถือได้ไหมนะครับ
ทำไมจะเอาไม่ได้
ครับ
เข้าไว้กันทั้งนั้นน่ะ
ถ้าเรามีลูกนะครับที่ลูกเขาเรียนหนังสือไม่ค่อยเก่งแล้วก็เหมือนเป็นสมาธิสั้นนะครับเราเป็นพ่อแม่จะช่วยลูกได้อย่างไรแล้วที่ลูกมีอาการแบบนี้เป็นเพราะกรรมหรือเปล่านะครับ
บอกลูกเลยบอกนึกถึงหลวงปู่บ่อยๆ
ครับ
เวลาสอบกับจักกาอะไรกันนึกถึงท่านก่อน จริงนะ
ครับ
หลวงปู่ช่วยผมด้วยช่วยหนูด้วย บอกให้ลูกให้หลวงปู่ช่วย
คือส่วนใหญ่คนที่เกิดมาในครอบครัวเดียวกันนะครับหลวงตามันมีกรรมสัมพันธ์กันมา
ก็มี ไม่มีความสัมพันธ์ในอดีตมันคง ไม่เจอกันหรอก
ไม่เจอกัน
กรรมสัมพันธ์นะ
ครับ
กรรมผูกพัน
เวลาสวดมนต์นะครับหลวงตาแล้วมีภาพมีความรู้สึกขึ้นมาเช่นว่าเห็นภาพตัวเองจะป่วยเห็นภาพในอนาคตอย่างเงี้ยครับ
สัพเพฮะ
ครับ
บารมีน้อมไปหลวงปู่จักรพรรดิซ้อนหลวงปู่นั่นนะ แล้วก็สะพย้อนหลัง ท่านสอนไว้เองฝันอะไรก็ตาม ตื่นขึ้นมาถ้าไม่ ได้แผ่ก็ต้อง ก็แผ่ย้อนหลัง
ครับ
แม้แต่บุญเราทุกวันนี้เรายังแผ่ย้อนหลังได้
แผ่ย้อนหลัง
ใช่
แผ่ยังไงครับ
เราก็แผ่ย้อนหลังนะ บุญที่เราทำเนี่ยบางทีเราลืมแผ่นะ เราก็เอาบุญนั้นแผ่ไง เพราะมันทึกไว้ที่เราอยู่แล้วไง
ครับ
แล้วก็เพียงแต่นึกแค่นั้นเองบุญที่ทำในอดีต มาปัจจุบันแล้วก็แผ่ไปอนาคตไง
ครับ เพราะอย่างคนนี้เขาบอกตอนสวดมนต์เขาเหมือนเห็นภาพตัวเองจะป่วยในอนาคตเขาเลยถามว่าการสวดมนต์มันช่วยเปลี่ยนกรรมนั้นได้ไหมคือกลัวว่าอนาคตจะป่วยแบบนั้นจริงๆอย่างที่เห็นนะ
ไม่ป่วยแล้วฮะ เพราะกำลังจะป่วยแล้วไม่ป่วยแล้วฮะ
ครับ
ไม่เชื่อก็ลองดู ลองดู แล้วก็ลองดูว่าถึงเวลามันจะป่วยไหม
ครับ
อนาคตอ่ะ ถ้าป่วยก็คงไม่หนักอ่ะ
อย่างมีอาชีพค้าขายอาหารนะครับหลวงตาแล้วเราก็ต้องอยู่กับพวก เนื้อสัตว์อะไรต่างๆนะครับ
ต้องแผ่มันนะ
แผ่ให้เขา
ใช่แผ่ทุกครั้งที่ทำ
ครับ แล้วอย่างพวกเราที่ต้องกินข้าวกันทุกวันเนี่ย
แผ่ทุกวันนี้ที่เห็น
ในอาหารที่เราทานนะ
ใช่ แผ่ให้คนทำแผ่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องแผ่ให้สัตว์ที่
ครับ
เรากินนั่นแหละ
การแผ่ให้อาหารช่วยเรื่องอะไรครับ
อย่าลืมว่า สัตว์ที่เรากินนะ บางทีมันยังไม่ไปนะ ชิ้นส่วนของเขาอ่ะ เขามีความอาฆาตนะเราไปฆ่าเขาเนี่ย
ครับ
อย่างเราเนี่ยแผ่ให้เขาเนี่ยยิ่งสัตว์ยิ่งเปลี่ยนเร็วฮะ เขาช่วยเราได้นะทุกสัตว์นี่แหละ
ครับ
มันไม่ช่วยเราไม่ได้นะช่วยได้นะ
เพราะเขาก็มีพระคุณกับเรา เป็นอาหารให้เราเลี้ยงชีพนะครับ
เราแผ่เนี่ยนะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำอันตรายเขา
ครับ
มันมีหมูตัวหนึ่งอ่ะ หมูป่านะเขา จับมาฆ่าแล้วมันเข้าฝันไม่ชีกลับบ้านไป บอกไปซื้อเนื้อมากินแล้วแผ่มันหน่อย
โอ้
อะไรหมูมันยังรู้เลย
ครับ
โลกกระธาตุทั้งหมดเนี่ยมัน มีภาษาเดียว ภาษาใจ
ครับ
แต่มนุษย์มีสองภาษา ภาษาไทยมั่งภาษาจีนมั่งประมาณนี้คนจีนก็ภาษาจีนคนไทยก็ภาษาไทยพอตายแล้วปั๊บโลกวิญญาณมีภาษาเดียว ใจฮะ ใช้ความรู้สึกคุยกันคือโทรจิตอะ
ครับ
แล้วโลกวิญญาณลำบากกว่าโลกมนุษย์นะ
อืม
ขอใครไม่ได้เลย
ครับ
ตอนที่ฝึกท่านหลวงพ่อท่านให้พิสูจน์ไม่ใช่อะไรหรอก สมัยฝึกใหม่ๆก็กินเหล้าอยู่แหละ พอท่านแนะนำก็ตามไปวัดทุกเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็ขาดงานไป พอนึกถึงท่านก็ขาดเลยตอนเช้า ว่าจะไปทำงานก็นั่งรถไปอยุธยาเลย ท่านสอนให้เข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด สอนแล้วเองก็ต้องทำนะท่านว่า ทำไมทำมาช่วยใครไม่ได้ ถ้าบอกแล้วก็ไม่ทำก็แล้วไปเลยแหละท่านว่า
ครับ หลวงตาบอกว่าเวลาจะทำอะไรหรือแผ่นะครับให้เราน้อมถึงหลวงปู่ก่อนน้อมถึงพระจักรพรรดิก่อนนะครับ
ถูก
ครับ
แผ่ทุกครั้งอ่ะต้องนึกก่อน
ต้องนึกก่อน
หรือไม่สวดเนี่ยแล้วก็แผ่
ครับ
เพราะเวลาเราสวดเนี่ย ขึ้นมาที่จิตเรา ขึ้นจักรพรรดิหรือขึ้นหลวงปู่เนี่ย แล้วก็บุญเราด้วยนะ มาที่จิตเราเนี่ยเราสามารถจะแผ่ให้ตัวเราเองได้ แผ่ให้ใครก็ได้
ครับ
แผ่บ่อยๆ พอโลกบางอย่างพวกโลกทุกโลกนะมันมีชีวิตนะ มีนะ พยายามตัดสายใยให้ได้ สายใยแห่งกรรม คือสายใยของโลกอะ
ที่หลวงตาบอกว่าให้เราแผ่บ่อยๆครับ อย่างเช่นเรามาเราเจอคนเนี้ยเราจะแผ่ยังไงครับ
เราก็นึกถึงหลวงปู่แล้วก็แผ่ เราก็จะมีความรู้สึกเขาเป็นอะไร
อืม
เราก็ไปแผ่
ครับ
ย้อนไปที่เหตุ
ที่เหตุของคนนั้น
ตัดสายใย
ครับ
ทีนี้ตัดสายใยเสร็จแล้วมันก็ไม่เติม เพราะสายใยมันขาดแล้วมันอโหสิกรรมแล้วก็เหลือที่รักษาแผลเนี่ย ไม่มีอะไรซับซ้อนหรอกตู้
ครับ
เหลือรักษาแผลหรือกินยานะ หรือไม่ก็กินน้ำมนต์หลวงพ่อท่านกินน้ำมนต์เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ และอย่างที่เราไปสวดมนต์แผ่นะครับหลวงตาแล้วช่วยให้วิญญาณเขาถูกปรับภูมิเปลี่ยนภูมิไปนี่เขาเปลี่ยนหรือปรับยังไงครับ
เปลี่ยนนะฮะ
ครับ
ที่เราไปแผ่ทุกวันเนี่ยภูมิที่เปลี่ยนคือเปรตอสุรกายและสัมภเวสี ส่วนจาตุมพวกเทวดาก็ได้ความสว่าง ในอายุ
ครับ
เขาน้อมมาสู่กับเราเขาอายุเขา มากขึ้นหน่อย คือมันไม่หมดอะ อย่าลืมว่าโลกวิญญาณมันเป็นมีธาตุเดียวอะธาตุรู้คือวิญญาณเป็นผี เป็นวิญญาณเป็นความรู้สึกเป็นนามธรรม ไม่มีรูปออกจากรูปนะ มันออกอารมณ์ทุกข์มันก็ทุกข์ มันเปลี่ยนไม่ได้ยกเว้นความทุกข์ที่มันสร้างในมนุษย์หมดมันถึงเปลี่ยนได้ ดังนั้น มนุษย์เนี่ยมีหลากหลายอารมณ์
ครับ
ทรงอารมณ์มันก็จะอยู่หรอก <laughs> อารมณ์มันมาทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงจากสิ่งแวดล้อม
อืม
จากกรรมในอดีต
ครับ
มาหลายทิศทางเลยเนี่ย จนชินว่าเถอะ แต่เราสวดมนต์ไปนานๆเข้าเนี่ยมันเปลี่ยนความเคยชินนะ เป็นผู้มีประโยชน์ทางตาหูจมูกลิ้นกาย มันทำเอง มันบันทึกบุญเอง จะดูหน้าตาผิวพรรณจะรู้ฮะ
ครับ หลวงตาบอกว่าอย่างคนที่ทำบุญมามากสร้างบุญมามากต้องรู้จักรักษาบุญนะครับ
ถูกต้องเลย ปริมาณของบุญมันอยู่ที่ออกจากร่างแล้ว
ครับ
ถึงจะรู้ว่าคนทำบุญเท่าๆกันเนี่ย สองพี่น้องอะทำบุญเท่ากันนี่นะฮะ
ไปทำบุญด้วยกัน
ด้วยกันเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็ ตลอดนะ จนเสียชีวิตทั้งสองคนนะ
ครับ
อีกคนบันทึกบุญ <laughs> อนุรักษ์บุญไว้ขึ้นชั้น6นะ อีกคนอนุรักษ์บ้างไม่อนุรักษ์บ้างอารมณ์เสียประจำอยู่ดาวดึงส์ห่างกันตั้งหลายชั้น
อืมครับ
อายุก็ต่างกันอีกอะ
โอ้
<laughs> นี่คือบุญ ทำบุญเท่ากันแต่ไม่เท่ากันนะ
การรักษาบุญคือการรักษาอารมณ์ครับ
ถูก อารมณ์ดีขึ้นที่ดีเข้ามา
ครับ
เราก็จะแก่ช้าโรคน้อยอายุยืนแหละ
อืม
อนุรักษ์หลวงพ่อท่านบอกเองจะรีบแก่ไปไหน มันแก่อยู่แล้วล่ะ ช้าๆหน่อยว่านะ ตัวต้องช้าๆหน่อยนะอย่ารีบแก่เพราะอย่าอารมณ์เสียบ่อยละ
จะรีบแก้
<laughs> อารมณ์เสียบ่อยละ กินธาตุนะ กินธาตุตัวเองนะ
ครับ การสร้างพระสร้างรูปลักษณ์นะครับหลวงตามีประโยชน์อย่างไรครับ
โอ้ไม่ใช่ธรรมดานะตัวเนี่ยโมทนาสาธุเลยเนี่ย นี่เนี่ยเจ้าของเขาสร้างรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะเนี่ย หลวงพ่อท่านบอก เวลาได้ยิน ว่าเขาจะสร้างพระโมทนาเลย เวลาไปเจอเนี่ยอย่างเงี้ยต้องโมทนาทันทีเลย รูปนี้เป็นรูปจะเป็นนาคจะเป็นครุฑอะไรก็ตามเป็นสื่อพลังงานนะทุก ในสวดมนต์มานะเนี่ยยิ่งเรามาแล้วเนี่ยเข้าไปแล้วเนี่ย ตู้มาครั้งแรกตู้ก็จัดการเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
เวลาใครสวดมนต์ก็มาที่รูปลักษณ์เนี่ย แผ่ให้โลกวิญญาณแถวนี้แหละ
เพราะเราเชื่อมไว้หมดแล้วทุกรูปลักษณ์
มันยาวนะไม่ใช่สั้น
ครับ
จนกว่ารูปลักษณ์นี่จะเป็นผงเป็นน้ำนั่นแหละ จะเป็นรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะรูปลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา ไปหมดนะก็
ครับ
ไม่ใช่จะไม่ไปนะ
เพราะถึงเราไม่ได้เป็นผู้สร้างเราก็สามารถ
โมทนาบุญ
โมทนาบุญ
ฝากกระแสบุญไว้ ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดสุดท้ายอย่าลืมนะ
ครับ
อธิษฐานช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิด เราก็จะมีพวกเพิ่มขึ้น ในอนาคต เราทำอะไรคนเดียวไม่ได้นะ
ครับ
เราต้องมีพวก
มันยังไง
หลวงพ่อท่านสอนไว้
ครับ
ท่านบอกข้าสอนเองในการสร้างบุญ ข้าสอนเองได้แค่พรหม ท่านว่าอย่างนั้น อย่างน้อยๆชาตินี้เองต้องขึ้นพรหมให้ได้
ครับ
เพราะชั้นพรหมเป็นชั้นที่ไม่มีเพศ เป็นชั้นที่อารมณ์เบา ไม่ใช่พรหมลึกๆนะเองขึ้นไป เอาพรหมชั้นแรกๆเนี่ย
ครับ
ชั้นที่ไม่รำคาญนี่แหละต้องบอก ถ้าเองไม่รำคาญเองคิดอะไรเมื่อคิดออกนะ เพราะฉะนั้นคนจะเกิดหรือไม่เกิดต้องผ่านพรหมท่านบอก
ครับ
พอผ่านพรหมมาแล้วก็มันจะพิจารณาตัวเองแล้วว่าเอ๊ะเกิดมาชาตินี้ จะไปไหนดีล่ะ จะเกิดดีไหมจะไม่เกิดดีไหม ถ้าจะเกิดเนี่ยจะไปเป็นอะไร มันก็จะเลือกเอาเป็นหนอพุทธภูมิปัจเจกภูมิอรหัตภูมิ หรือสาวกภูมิอะไรประมาณเนี้ย ถ้าไม่เกิดก็ผ่านพรหมไปเหนือพรหมขึ้นนะครับ
ครับ
ก็เป็นเมืองแก้วแล้วเมืองไม่เกิดแล้ว ไม่ต้องไปเถียงกันหรอก ให้ไปพิสูจน์ท่านบอก พิสูจน์ได้ก็โอเคถ้าเชื่อก็ไม่ต้องเสียเวลาในการพิสูจน์ <laughs> ก็ตรงไปเลย จะไปไหนก็ตรงไปเลย เพราะตายอยู่แล้วนี่
หลวงตาอธิบายขั้นตอนการฝากกระแสอีกครั้งครับบางคนยังไม่เข้าใจสมมุติว่าอย่างหลวงตาเห็น
มาที่นี่ก็
พี่
โมทนา
นาคนะครับพี่นาคนะครับหลวงตาทำยังไงครับ
ก็โมทนาสาธุกับผู้ที่สร้างนาคสร้างรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะ
ครับ
รูปนาครูปพุทธรูปยักษ์รูปอะไรก็ตามอะ
ครับ
โมทนาก็ได้ ได้นะตุ
โมทนา
จนกว่ารูปลักษณ์จะ ไม่มีแล้วนะ มันจะเจริญแล้วเสื่อมแล้ว
ครับ
มันได้แค่ 2,000 กว่าปีนะตุบางทีรูปลักษณ์เนี่ย ถึงพันหรือเปล่าไม่รู้ มันไม่แน่มันจะเจริญแล้วเสื่อมไหม
ครับ แบบนี้เราสามารถทำได้ทุกที่ที่เราไปเห็นรูปลักษณ์ที่เป็นเกี่ยวกับพุทธศาสนา
ใช่ มันจะเกิดความเคยชิน ถ้าชินแล้วเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย มันจะบันทึกบุญอย่างเดียวไง มันจะเป็นบวกชีวิตเป็นบวกเข้าใจไหม ไม่มีลบแล้วเมื่อก่อนมีบวกมั่งลบมั่ง ตอนนี้บวกอย่างเดียว นานหลายๆเดือนพอแก่ขึ้นแก่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะรู้ว่าเรามีกำลังจะตัดภพชาติหรือจะไม่ตัดรู้นะ ไม่ใช่ไม่รู้นะ รู้ยังไงก็รู้
อืมครับ หลวงตาครับทำไมเรา ถึงฝันถึงคนคนหนึ่งได้หลายๆรอบทั้งๆที่ว่าปัจจุบันก็ไม่ค่อยได้เจอกันแล้วนะครับ
โอ้ชาติที่แล้วมันอยู่กันบ่อยอยู่กันประจำเจอกันประจำ
อืม
ความผูกพัน โดยสายใย
ครับ คือเคยรู้จักกันตอนเด็กแต่ว่าตอนนี้คือไม่ได้รู้จักคือไม่ได้สนิทกันแล้วนะครับแต่เขายังมีชีวิตอยู่แต่ทำไมเราถึงฝันถึงเขา
ไม่ใช่ อดีตก็โน่นน่ะชาติก่อนๆโน่นน่ะ
อ๋อครับ
ท่านไม่มีมันบันทึกไว้เนี่ย ถ้ามันดึงมาเมื่อไหร่อะ <laughs> มันก็รู้สึกมันก็ฝันนะ
อืมครับ แล้วที่หลวงตาบอกว่าเราสามารถไปทำงานในความฝันได้นะครับ
ก็เมื่อก่อนหลวงตาฝึกกับท่านนะ มันกลางวันมันไม่ได้เต็มที่หรอกนะ
ครับ
ถึงเราจะสวดมนต์ไปด้วยอะไรไปด้วยเนี่ย มันก็ไม่เป็นที่แต่กลางคืนเต็มนะตุ อธิษฐาน ขอบารมีหลวงพ่อไป สร้างกำลังในกลางคืน เราก็จะฝันไปสวดมนต์มั่ง ไปแผ่เมตตามั่งโมทนาบุญบันทึกบุญ ไปโอ้เยอะแยะไปหมดไปทำทานมั่งแล้วแต่มันชัดนะเวลา อย่าลืมเวลาเราฝันเนี่ย รู้หรือเปล่าวะ ไม่ได้ฝันยากไม่ได้ฝันง่ายๆนะเพราะเราหลับเราไม่รู้หลับเมื่อไหร่
ครับ
แล้วฝันอีกเนี่ย มันยิ่งไม่รู้เราจะฝันอะไรแต่ถ้าเรากำหนดเนี่ย ตอนที่เรานอนเนี่ยเรานึกถึงหลวงปู่แล้วกำหนด ไปทำงานเนี่ย ไม่นานมันก็จะไปตามที่กำหนดนะ
อืมครับ
และ ตุ๊กเคยกำหนด6 โมงหรือตี 5ไหมล่ะ
ครับ ตื่นเอง
มันก็จะรุ่งตื่นเลย เนี่ยตัวเราเป็นตัวต่อตัวกำหนด พรุ่งนี้จะตื่นตี 5นอนสวดมนต์ไปพับ พอตื่นก็ตี 5พอดีอะ สะดุ้งตื่นก็ตี 5พอดี
ครับ
ที่กำหนดได้นะตัวเราเนี่ย
เพราะอย่างเหมือนเวลาสวดมนต์แล้ว มันเหมือนหลับมันหายไปแล้วก็มันจะสะดุ้งตื่นมาตอนที่มันจะสัพเพพอดีนะ
ถูกอย่างนั้นแหละ โดยความเคยชินมีเยอะลิซัมอ่ะ
ครับ
หลวงพี่ทั้งหลายเมื่อก่อนเนี่ย พอนะโมพุทธายะไม่ถึง 2-3 จบ หัวห้อยแล้ว ห้อยแล้ว ห้อยอยู่นั่นน่ะ พอก็เริ่มสับเพเอาตื่นแล้ว
ครับ
ด้วยความเคยชิน
คือถ้ามันง่วงนะหลวงตามันควรจะต้องฝืนหรือมันควรจะต้องปล่อยไว้
หลวงตาไม่ฝืนนะฮะ
ครับ
ไม่ฝืนถ้าจะฝืนก็จะลืมตาลืมตาตั้งใจสวด
อ๋อ ครับ
ลืมตาสวด มองภาพหลวงปู่หลับตาลืมตาหลับตาลืมตานี่ไม่หลับแน่นอน
ครับ แต่พอเหมือนว่ามันหายไปเราลองปล่อยให้มันหายไปเนี่ยครับหลวงตาทีนี้พอมันมีสติรู้ตัวมาอีกทีหนึ่งมันเหมือนว่า เอ้ยเรามีกำลังเลยเหมือนว่ามันสดชื่นขึ้นครับ
มันพักไง
มันหายไปในสมาธิ
ไม่รู้อ่ะจิตไม่บันทึกเมื่อไหร่พักเมื่อนั้นอ่ะ
อืมครับ บางคนคิดว่าสวดมนต์แล้วหลับจะไม่ได้บุญอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่
โอ้
มันพักนะตุ
นั่นคือจิตพัก
คือมันไม่บันทึกคือพักอ่ะ
ครับ
กลางคืนเนี่ยส่วนใหญ่พอตื่นขึ้นมามันสดชื่นนะฮะ
ใช่ครับ
อ้าว
ถามแทนลูกศิษย์อาจารย์ทุกคนนะครับ
อ้าว
ก็ผมเป็นตัวแทนแล้วกันนะครับ ทุกคนก็เป็นห่วงท่านอาจารย์อยากให้ท่านอาจารย์มีสุขภาพดีแล้วก็หาย หลวงตาช่วยสอนวิธีแผ่พลังหรือว่าแผ่บารมี
เราก็รวมกันนะระหว่างลูกศิษย์
ครับ
รวมกันปรารถนาในเวลาทำบุญหรือสวดมนต์ภาวนาก็ ไปที่จุดเดียว
ครับ
ไปที่อาจารย์จุดเดียว
ครับ
ใช้พลังงานมากไปจุดเดียว
ครับ
<laughs> รวมกันแล้วก็ไปที่จุดเดียวไง บ่อยๆประมาณนั้นแหละ
ต้องนัดกันเป็นเวลาไหมครับหรือว่าแล้วแต่เลยครับ
เอานัดกันเวลาก็ได้เอาตอนที่สวดพร้อมกันก็ได้
สวดพร้อมหลวงตาตอนสองทุ่มครึ่ง
ใช่แล้วก็จ่อเข้าไปเวลาสวดก็จ่อเข้าไป
ครับ ขอบคุณครับ
เพราะเมื่อก่อนที่หลวงตาเคยมีวิธีที่เรียกว่าอย่างสัพเพสามัคคีหรือสัพเพหมู่หรืออะไรเงี้ยครับ
ใช่
ที่ไปที่ผู้ป่วยที่ผู้ป่วยจะอยู่ตรงกลางหรืออยู่
สมัยก่อนเนี่ยที่ถ้ำรักษาคนป่วยนะ
ครับ
รักษานะ โดยเอาเด็กที่ฝึกไว้นะ ประมาณ10 คนเนี่ย
ครับ
เวลาคนป่วยมาแล้วก็เอาเด็กมาสัพเพ เวลาสวดแล้วก็สัพเพ ขอบารมีทุกคนน้อมไปที่จักรพรรดิและหลวงปู่ซ้อนแล้วก็ไปที่คนป่วยนะ รอดทุกราย สมัยก่อนทีนี้คนป่วยแถวนั้นมันก็จะมาถ้ำแล้ว ก็เลยหลวงตาก็เลยเลิก เพราะดูการข้างหน้าแล้ว ไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ได้แล้ว เราไม่มีเวลาที่ไปไหนแล้ว มันจะรอคนป่วย <laughs> ใช่ไหม เลยหยุด
อืม
แต่ทุกวันนี้ก็ทำเป็นบางครั้งนานๆที
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะทำให้อาจารย์นะ เราตั้งใจพร้อมกัน
อ๋อ
ในที่นี้
ครับ
ก่อนที่จะสวดเนี่ยแผ่ให้ท่าน
สาธุครับ
เพื่อท่านเป็นผู้มีประโยชน์
ครับ
เวลาแผ่ท่านก็ต้องสัพเพ น้อมเข้าตัวท่าน
ครับ
เนี่ยใกล้จะสัพเพแล้วล่ะ
ได้ครับ
เหลืออีกนิดหน่อย
ครับ
อ้าวมีอะไร
ครับ หมายถึงว่าตอนที่เราสัพเพเนี่ยครับหลวงตาให้ทุกคนกำหนดไปที่นึกถึงหลวงปู่นึกถึงพระจักรพรรดิแล้วก็ไป
ใช่สอนจักรพรรดิไปที่คนป่วย
ที่คนป่วย
คนเดียวเลย พลัง
ครับ
เหนือพลังนะ ประมาณนั้นแหละ
ทีนี้ระหว่างที่สัพเพเราก็กำหนดแบบนี้
ใช่
แล้วก็ไปแล้วก็กำหนดแบบนี้แล้วก็ไป
ถูก ตอนสวดเราก็กำหนดอย่างเงี้ย
ครับ
สวดมนต์ไปด้วยแผ่ไปด้วยแผ่ให้ญาติแผ่ให้คน มีปัญหาในชีวิตอะไรได้หมดแหละ
ครับ เพราะหลายคนยังไม่เข้าใจว่าตอนที่เราสวดมนต์มันสามารถแผ่ไปด้วยในเวลาเดียวกันได้หรือ
ได้เสียเวลาพุทธมนต์มาที่เราเราก็เอาไปที่ไหนก็ได้ไง
ครับ
<laughs> มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ถ้าไม่ไปก็อยู่ที่เราอ่ะ
บุญก็อยู่ที่เรา
ก็อยู่ที่เราไง
ครับ
เสียเวลาเสียเปล่าๆเพราะนั้นผ่านที่เราก็ได้อยู่เราอยู่แล้วทำไมว่าผ่านให้คนอื่นเขามั่งที่เขาไม่สวดมนต์นะ
อ๋อ
ที่เขาป่วยอ่ะ
ครับ
ที่เขาที่ญาติเราที่มันไม่เข้าใจเรื่องบุญบาปอะไรพวกเนี้ยลองแผ่ให้มันบ่อยๆดิ
ครับ
เดี๋ยวก็เปลี่ยนใจ <laughs> จริง เนี่ยฟังอยู่เนี่ย
ครับ
เข้าใจนะ แผ่ให้มันได้แบบพ่อแม่หรือญาติแล้วมันไม่เข้าวัดอ่ะ คือ มันไปก็ เทวดาแถวนั้นด้วยนะ แล้วก็ ญาติแถวนั้นด้วยที่มีชีวิต หรือไม่มี ยิ่งโลกวิญญาณนะยิ่งได้เลย
เราแผ่บ่อยๆบุญที่เราทำมามันจะลดลงไหมครับหลวงตา
มันจะไปบนรถได้ไงมันก็เพิ่มขึ้นนะ
บางคนกลัวบุญหมดก็เลยไม่ค่อยกล้าแผ่เท่าไหร่เดี๋ยวบุญตัวเองหมดบุญหนูมีน้อยอยู่อะไรเงี้ยยิ่งแผ่ก็เดี๋ยวมันหมดนะครับ
โอ้ยมันไม่หมด ท่านอธิบายบอกเองจุดเทียนเล่มเดียวเนี่ยมันก็สว่างเล่มเดียวนะถ้าเองจุดเทียนหลายๆเล่มมันก็สว่างไปเรื่อยๆนะ เข้าใจไหมโต
ครับ เคยไปวัดฝึกสมาธิสายมโนยิธินะครับหลวงตาทีนี้พอมันเข้าสมาธิแล้วเนี่ยมันเห็นวิมาน เป็นสีเงินสวยมากเลยนะครับหลวงตา วิมานคล้ายๆซุ้มนะครับทีนี้อยากจะถามหลวงตาว่า เราจะทำยังไงสามารถเปลี่ยนวิมานให้มันเป็นสีทองได้ไหมครับจากสีเงินเนี่ย
บุญล้วนๆเลยตัว
บุญล้วนๆนะ
เก็บบุญทุกอย่างที่มีในโลกนี้
ครับ
วิมานมันก็เปลี่ยนเองอะ วิมานมันเป็นทิพย์
ครับ
บุญที่เราทำในโลกเนี่ยมันก็เกิดทิพย์อยู่ข้างบน เข้าใจไหม
ครับ
ถ้าคนทำบุญไม่เกี่ยงทำทุกอย่างอะที่เห็นน่ะ มันวิมานก็ ออปชั่นมันก็เยอะ
ครับ
พอเราตายไปก็ไปอยู่บนวิมาน
โอ้
มันก็จะหมดบุญแล้วพอขึ้นตายปุ๊บขึ้นวิมานก็จะ หมดลงไปเรื่อยๆ
คือบุญก็หมดทุกวันตอนที่เราอยู่บนวิมานนะครับ
หมดเลย ช่วงนี้ไม่หมด มาสวดกับเราไง
อ๋อ
มาสวดมนต์กับเรา
ครับ
เรามีรูปมีนามเขาไม่มี เป็นนามธรรม เราเป็นตัวฟอกบุญให้วิญญาณ
ครับ วิมานเราต้องอยู่คนเดียวหรือเปล่าครับนะ
มันอยู่ที่ว่าเรามีพวกไหม
โอ
ถ้าเรามีพวกเราก็มีพวกอยู่ด้วยนะฮะ
้ ครับ
ไม่ใช่อยู่คนเดียวนะ
มีเหมือนบริวารนางฟ้าเทวดาอยู่ในวิมานเราอย่างนี้นะ
อยู่ จากดาวดึงขึ้นไปนู่นยกเว้นจาตุมเนี่ยจาตุมส่วนใหญ่จะอยู่คนเดียว ไม่มีลูกน้อง
ไม่มีลูกน้อง
วิมานก็ คนเดียวก็อยู่ไม่จะพออยู่แล้ว
คนเดียวก็จะเต็มแล้วนะ
เอาใจ มันน้อยบุญมันน้อยไง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นจาตุมเนี่ยเขาจะมาสวดมนต์กับเรา
นะครับ
มากสุดเลย
คือทุกอย่างสร้างจากมนุษย์แล้วถึงขึ้นไปข้างบนนะ
ใช่ เรียกว่าถ้าเกิดอะทุ
ครับ
อยู่ก็ไม่นานนะก็มาเกิดอยู่ข้างลงข้างล่างก็ไม่นานก็จะขึ้นมาเกิดเป็นมนุษย์
ครับ
ในการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ ข้างบนข้างล่าง เวียนหัวนะถ้าคิด ท่านบอก หลวงตาแนะนำหรือสอนทุกครั้ง ชาตินี้ท่านบอก ถ้าเองไปไม่พ้นเลยเองปรารถนาใหญ่ก็จริงเองต้องเวียนบน
ครับ
ระวัง พรหมเทวดามนุษย์เนี่ยเวียนบนคือเข้าถึงใจสนนาคมแล้ว
อืม
การเข้าถึงใจก็คือการสวดมนต์บ่อยๆบันทึกบุญบ่อยๆ แม้แต่เห็นพระไกลๆนู่นมันก็ไป โมทนาบุญแล้วไปกราบแล้ว
ครับ
เห็นอะไรไม่ได้เป็นบุญทางตาหูจมูกลิ้นกายมันบันทึกทันทีนั่นก็คือคนเวียนบนนะฮะ
อืม
คนที่นั่งอยู่เนี่ย เป็นอาการอย่างนี้ไหมล่ะ <laughs> ถ้าเป็นอาการอย่างนี้อ่ะผิดมนุษย์ธรรมดาแล้วล่ะ
ครับ
เวียนบนแล้วล่ะ คือมีชีวิตอยู่กับบุญแล้วล่ะ
คือเห็นคนทำบุญทำความดีไม่ได้เห็นวัดเห็นพระไม่ได้
ไม่ได้เลยฮะ ใช่
ครับ
ปรารถนาดีแล้ว ไม่พอด้วยช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดนะจ๊ะประมาณเนี้ยเนี่ยมาที่นี่ก็บอกภูมิแล้วเนี่ย
ครับ บอกภพภูมิแถวนี้
โมทนาเสร็จก็ มาเอาบุญกับฉันนะฮะ
ครับ
<laughs> ภูมิทั้งหมดแล้วเนี่ยเวรนี้เวรใกล้เคียงอย่าลืมช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคต
อืม
เวลาอธิษฐานเนี่ยเขารู้นะ
ครับ
วิญญาณเขารู้เพราะเขาไม่มีรูปเป็นนามธรรมจำเอาไว้ แล้วชีวิตท่านจะ <laughs> ปรารถนาอะไรก็ได้
ครับ
ช่วยคนเดียวไม่ได้คิดคนเดียวไม่ออกเขาช่วยคิดได้ด้วย เพราะช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิด เขาก็จะมาสวดมนต์กับเรา ใช่ไหม เขารู้ว่าเรามีปัญหาอะไรเขารู้ถ้าเขาแก้ไขให้ได้เขาจะทำทันที ยกเว้น เขาไม่มี
ครับ
<laughs> เข้าใจนะ
อย่างที่ที่มีอย่างพระธาตุพระบรมสารีริกธาตุเยอะนะครับ
โหนี่ไหลเลยเนี่ย มีพระพุทธรูปเต็มเลยข้างในเนี่ย
เราดึงพลังงานมายังไงครับหลวงตา
ฮะ
เราดึงพลังงานท่านมาใช้ได้ไหมครับ
พลังงานที่ก็ได้อยู่นะทุก
อืม
มันเป็นพูดพระเจ้า
ครับ
ตามที่หลวงปู่ท่านอธิษฐาน เยอะๆก็มันก็เยอะ
แล้ว
พลังงานพวกนี้มันมาพร้อมกับเทวดาและพรหม
เพราะเขามีเทวดาผมรักษาอยู่
ถูก
อืม
ดึงพระธาตุมาก็ดึงเทวดามาด้วยนะ
ครับ